คุณออมครับ เรามีออเดอร์จากประเทศจีน สั่งข้าว freeze dry มา หนึ่งพัน ออเดอร์ครับ ออเดอร์เรามีพร้อมส่งนะ ช่วยจัดแพ็คและส่งไปได้เลย ใช่ครับ ผมชื่อออม เป็นเจ้าของธุรกิจข้าวแกง freeze dry ซึ่งกว่าผมจะมีวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ จุดเริ่มต้นของธุรกิจผม มันเกิดขึ้นมาจากแม่ผมครับ ตั้งแต่จำความได้ ผมจะเห็นแม่ทำงานหนักมาก ที่บ้านของผมมีร้านขายข้าวแกงครับ ซึ่งร้านจะตั้งอยู่ที่หน้าบ้านของผม และผมมีหน้าที่ช่วยขายข้าวแกงในตอนเช้าก่อนไปโรงเรียน เนื่องจากแม่ของผมมีลูกค้าประจำพอสมควร เพราะข้าวแกงของร้านแม่ผมมีรสชาติที่อร่อย ชีวิตประจำวันของผมจะเป็นแบบนี้จนเรียนจบปริญญาตรี มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากสำหรับผม ที่อาชีพค้าขายเล็กๆ สามารถส่งผมเรียนจบสูงได้ขนาดนี้ จนมาวันหนึ่ง ผมอยากให้ร้านข้าวแกงเล็กๆ ของแม่ของผม ไม่ใช่ร้านข้าวแกงธรรมดาอีกต่อไป ผมอยากให้คนอีกมากมาย ได้ลิ้มลองฝีมือของแม่ผมว่ามันอร่อย และที่สำคัญผมอยากเพิ่มมูลค่า และเพิ่มยอดขายข้าวแกงให้มากขึ้น ผมได้ทำการศึกษาข้อมูลมาพอสมควร จนได้พบสิ่งที่ทำให้ข้าวแกงมีรสชาติที่เหมือนต้นฉบับ และยืดอายุได้นานขึ้น นั่นคือการ freeze dry แต่ด้วยข้อจำกัดในการลงทุนทำให้ผมไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้ ผมจึงรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ผมจะทำเข้าไปปรึกษากับธนาคารออมสิน ว่ามีสินเชื่อตัวไหนบ้าง ที่พอจะสานฝันธุรกิจของผมได้ ซึ่งทางธนาคารออมสินก็ได้แนะนำสินเชื่อตัวหนึ่งให้กับผม และผมก็ได้ทำเรื่องเพื่อรออนุมัติ ระหว่างรอการอนุมัติสินเชื่อ ผมก็ได้ไปสำรวจตลาดข้าวแกง อะไรเป็นที่นิยม และศึกษาเกี่ยวกับความต้องการของผู้บริโภค ว่าต้องการให้ร้านข้าวแกงเป็นไปทางทิศทางไหน จนผมได้รับข่าวดีจากธนาคารออมสิน ว่าสินเชื่อของผมได้รับการอนุมัติแล้ว ผมจึงได้ดำเนินธุรกิจข้าวแกง freeze dry ในทันที ซึ่งมีชื่อว่าข้าวแกงคุณแม่ โดยผมจะนำ ห้า เมนูจากการสำรวจมาปรับปรุงสูตรและรสชาติให้คงที่และเหมาะสมที่สุด ซึ่งประกอบไปด้วยพะแนง แกงส้ม ต้มจืด พะโล้ และฉู่ฉี่ ระหว่างรอสูตรคงที่ ผมจะไปติดต่อขอจัดจำหน่ายข้าวแกง freeze dry กับร้านสะดวกซื้อ อาทิ เซเว่นอีเลฟเว่น เฟรชมาร์ท มินิบิ๊กซี เป็นต้น เนื่องจากร้านค้าดังกล่าวมีตู้แช่เพื่อใช้ในการยืดอายุผลิตภัณฑ์นั่นเอง เมื่อการคิดค้นสูตรเมนูข้าวแกงเรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อมาก็คือการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้น่าสนใจ และดึงดูดผู้บริโภคให้มากที่สุด เมื่อได้คิดค้นและพัฒนาจนเสร็จแล้ว ผมก็จะสั่งผลิต ซึ่งวัตถุดิบที่นำมาผลิตนั้น ผมจะไปรับซื้อมาจากเกษตรกรโดยตรง เพราะเราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการแบบไหน และยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรอีกด้วย ในด้านการตลาดในช่วงแรก รายได้ของผมไม่เป็นไปตามที่หวัง ผมไม่ย่อท้อ ผมได้เข้าไปขอคำปรึกษาจากฝ่ายการตลาดของธนาคารออมสิน จากที่เคยขายไม่ได้ในวันแรก จนวันนี้ผมมีออเดอร์หลักพันจากต่างประเทศ ต้องขอบคุณแม่ที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจนี้ และขอบคุณธนาคารออมสินที่คอยให้คำปรึกษาผมมาเสมอ